ร้านราชาแมคโครครับใครอยากได้รถขุดต่ำกว่า สองแสนนะครับแล้วก็ไซส์ประมาณ สาม ตันมีหัวเก๋งนะครับคันนี้เลยครับคูโบต้า เค เอช สิบเอ็ด ครับใช้เครื่องคูโบต้าสามสูบครับเดี๋ยวมาดูเครื่องก่อนนะครับ เครื่องคูโบต้าสามสูบครับคันนี้อะไหล่หาง่ายทนครับ นี่แห้งๆมาจากญี่ปุ่นนะครับก็จะสภาพดีอย่างนี้เลยครับเนี่ยครับแห้งๆเดิมๆเลยนะครับปั๊มก็แห้งนะครับเนี่ยครับมาจากญี่ปุ่นนะครับ นี่ แห้งๆเลยครับเดินนิ่งไม่ไอไม่ควันเลยครับเครื่องเดินนิ่งเลยนะครับ คันนี้ได้เป็นแท็กเหล็กด้วยครับเดี๋ยวผมลองขับให้ดูนะครับคันนี้เดี๋ยวผมขับให้ดู นะครับ ใครอยากเอาไปใช้ในสวนจอดทิ้งนะครับ นานๆใช้ทีเดือนหนึ่งใช้ทีครับคันนี้เลยครับ นะครับ นี่ครับยกตัวแรงนะครับ นี่ครับ โอเคครับ อันนี้อยู่ที่สวิงนะครับ โอเคครับ คันนี้สามารถสามารถสับ control ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสับ control มาเป็นสวิงบูมนะครับ นะครับ นี่ครับคันนี้สามารถสวิงบูมได้นะครับ นะครับถ้าใครใช้งานในที่แคบนะครับ ขุดร่องขุดสวนนะครับถ้าต้นไม้บังนี่ครับสามารถสวิงบูมนะครับ นะครับสวิงแล้วก็ใช้ด้านข้างได้ครับ นะครับใช้ด้านข้างได้ปกตินะครับ ถ้าไม่ใช้นะครับมีตัวสับ control ครับ สับ control นะครับ สับ control คราวนี้ก็จะเป็นสวิงได้แล้วครับ ครับเดี๋ยวลองดูความเร็วตัวเดินหน่อยครับ โอเคครับตัวเดินเดินแรงนะครับบิดตัวแรงนะครับ นะครับบิดตัวแรงนะครับบิดตัวแรงนะครับ นี่ครับ โอเคครับคันนี้นะครับเป็นคูโบต้านะครับขนาดนะครับ ขนาดสามตันนะครับคันนี้ขนาดสามตันนะครับสามตันนิดๆครับสามตันนิดๆครับ ครับเดี๋ยวเก็บบูชสลักอีกหน่อยก็สวยครับคันนี้ นะครับคันนี้ผมตั้งราคาไว้ที่หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับได้หัวเก๋งแท้แบบนี้จากญี่ปุ่นเลยนะครับ แรงแน่นอนครับแรงและทนครับตัวนี้นะครับแรงและทนนะฮะ นะครับปล่อยนิ่งนะครับ สวิงได้รอบนะครับสวิงได้รอบนะครับ ครับสวิงใช้ได้ปกตินะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทครับสภาพเดิมๆอย่างนี้ครับหลังคาสภาพเดิมๆนะครับ